โลโก้มีกี่ประเภท วันนี้ Papero Print มีคำตอบให้ครับ จริงๆแล้วนะครับโลโก้เนี่ยมันก็มีหลากหลายสไตล์หลากหลายแบบที่ต้องการนะครับ แต่ว่าประเภทหลักๆจริงๆของโลโก้เนี่ยจะมี สาม แบบฮะ แบบแรกนะครับเป็นโลโก้ที่จะใช้เป็นลักษณะที่เป็นฟอนต์อย่างเดียวนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะอยู่ในแบรนด์ที่ต้องการที่จะโปรโมทชื่อตัวเองเยอะๆ อย่างเช่น ไอ บี เอ็ม Google Dell เป็นต้นนะครับและแบบที่สองนะครับก็คือโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ครับโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์นะครับถ้าเราสังเกตได้ในชีวิตประจำวันที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยก็จะได้แต่พวก Nike นะครับ Mercedes-Benz นะครับแล้วก็ปั๊ม Shell นี่นะครับก็จะเป็นโลโก้ที่เขาเน้นสัญลักษณ์อย่างเดียวนะครับสาเหตุที่เขาเน้นสัญลักษณ์อย่างเดียวเนี่ยเพราะเขาอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยจดจำได้ในตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็สัญลักษณ์ของเขาครับส่วนอย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่สามนะครับก็เป็นโลโก้ที่นำสองอย่างแรกเนี่ยมารวมกันนะครับเรียกว่า combination logo นะครับโลโก้แบบนี้เนี่ยเราจะเห็นได้จากแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกอย่างเช่นเอ่อ Starbucks Adidas เป็นต้นนะครับจะเห็นได้ว่าแบรนด์ที่ต้องการที่จะให้คนจำทั้งภาพลักษณ์และชื่อนะครับก็จะใช้เป็น combination logo ก็คือเอาโลโก้สองอันเนี่ยมารวมกันนะครับรู้แบบนี้แล้วนะครับคนที่กำลังจะมองหาโลโก้หรืออยากจะสร้างโลโก้เป็นของตัวเองเนี่ยก็ใช้หลักการและทฤษฎีอันนี้เข้าไปนำไปปรับใช้นะครับโอเคครับถ้าใครอยากออกแบบโลโก้นะครับสนใจที่จะออกแบบโลโก้มีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วแต่ว่าไม่มีโลโก้เนี่ยก็สามารถติดต่อที่ Papero Print ได้เลยนะครับวันนี้ Papero Print ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ